เพลงธีมเหรอคะ
เป็นธีม
ฟังแล้วอะข้ามไปเลยได้ไหม ไม่ได้เหรอฟังแล้ว มีอะไรที่นำเสนอรูปแบบใหม่ไหมของเพลงธีม หนูยืนแบบให้มันสเปะสปะยืนที่ของตัวเองสิหาสเปซของตัวเองสิ หาของตัวเองสิ
นี่มาโพสเลย ชัดเจน
ตอนนี้ทุกคนยืนอยู่ Impact คนเดียวนะบนเวทียืนคนเดียวของหยกจะถอยไปทำไมจ๊ะ ยืนตรงนี้เลยมาใกล้ๆกับอู๋ นี่มี Impact อยู่13เวที
แล้วเพลงธีมอยู่ไหน
เนี่ย กลายเป็นครูเอ
โคนัน จะสืบหาอะไรจ๊ะหาที่ของตัวเองโคนัน
คนทำ
หาที่ของตัวเองที่เยอะมาก หาที่ของตัวเอง
ไม่รู้ไม่มีโฉนด
เอ้า เราจะกลัวอะไรที่ขู่คนเดียวนะ
เก็บไม้เรียวไปแล้วไม่ต้องกลัว
นั่นมานี่ที่ของเรายืนหาที่เต้ยพอเหรอจ๊ะตรงนั้นเต้ยไปยืนหน้าประตูเลยไหมเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งแรง หาที่ที่ outstanding ของตัวเอง หาค่ะหนูไม่ใช่10 ขวบแล้วลูกอย่าตามใครมั่นใจ โอเค ตองพระทำไมโอเคไหม ทางเบียร์เช็คอะไรอีกแล้วล่ะเช็ค 1 2 3เหรอ
ผมรอดีครับ
เจ็บชีวิต
ทางให้ ทางดูให้ครู
พี่ถังไปช่วยครูเอ๋หน่อย
มันต้องเปิด channel
พี่ถังนี่แบบเป็นอะไรอ่ะ
เป็น
sound engineer
เป็น technician
ตองกับเพิร์นฟ้าไปหาที่ที่คิดว่าคนดูจะเห็นเราไปหาที่ที่ น่าสนใจที่สุดดึงดูดที่สุด
ต้องโฟนใช่ไหม
มันไม่ใช่หมายถึงข้างหน้าอย่างเดียวนะเต้ย thank you โอ้โหหนูแซ่บมากหนูชอบ
สวัสดีค่ะบัตร500
ขอให้ใช้ในการแสดงนะคะ ไปเลยเบลหาที่ค่ะพักผ่อนมาหลายวันแล้วเร็วใช้พลัง หาเลย Find your space ค่ะ เอาเข้าถังเบียร์ หายใจให้เต็มปอด
3 4 สักวันจะเป็นอย่างฝันไป จะทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ใครร้องให้มาตรงกลางข้างหน้าหน้าครูใหญ่เลยนะคะท่อนไหนใครร้องให้เดินมาตรงกลางข้างหน้าครูใหญ่ จะเก่งไปไหน
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
ร้องดีฮะ โอ้ยใครสอน
วากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทาง
ขอให้มีพลังกว่านี้ค่ะเพลงช้าไม่เป็นเพลงเฉื่อย
จุดพลังให้ใจ มีแรงก้าวไป
ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
มาที่จุดที่มีพลังที่สุดจุดที่มีพลังที่สุด
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป
จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลมจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง
ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
สักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่
โย่
จะ ทำให้ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
ให้วิ่งรอบห้องเลยอย่าอยู่กับที่
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
นั่นแหละเต้ย
จะไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน จะไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
อย่าอยู่กับที่
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปไขว่คว้าเอามาดึงใจฝัน ไปให้ถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ ของคนอย่างฉันจะให้ฝัน
อย่าอยู่กับที่
คงเป็นกลายเป็นจริงให้ได้ ค่อยๆบอกตัวเอง
ใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน
ถอยหลังไปเลยค่ะถอยหลังไปไกลสุด ถอยหลังไปไกลสุด ทำไมเบลจบไม่ทัน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอเคค่ะ อันนี้เป็นการ warm up